สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดาดาไบช็อปนะครับ วันนี้จะมาแก้อาการของ Forza สามร้อย นะครับ เวลาออกตัวแล้วมันมีเสียงดังครับ ซึ่งเราสันนิษฐานว่าชุดคลัตช์หลังน่าจะมีปัญหาครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาทำความสะอาดครับ
เริ่มจากอถอดชุดฝาครอบพลาสติกออกก่อนนะครับ ก็ตรงนี้จะใช้หกเหลี่ยมนะครับ ห้ามิล ข้างในนี้นะครับก็จะเป็นฟองน้ำนะครับ ใช้กันฝุ่นนะครับ ใบพัดตรงนี้นะครับ มันก็จะหมุนดูดเอาลมเข้าช่องนี้นะครับ แล้วก็มาออกทางท้ายนะครับ เพื่อระบายความร้อนให้ห้องสายพานครับ ล็อกสายคันเร่งครับ แล้วก็คลายน็อตเบอร์แปด เวลาเราจะคลายน็อตนะครับ เราจะต้องคลายแบบให้มัน balance กันนะครับ เช่นเราขันตัวนี้ เราก็ขันออกประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่รอบ แล้วเราก็ต้องมาคลายตรงข้ามครับ เศษหนึ่งส่วนสี่รอบเหมือนกันครับ ไปเรื่อยๆครับจนครบทุกตัวครับ และนี่ก็คือสภาพห้องสายพานนะครับ ก็ค่อนข้างสะอาดครับ เจ้าของน่าจะดูแลรักษาดีครับ สภาพสายพานก็ยังโอเคครับ เดี๋ยวเราจะถอดชุดคลัตช์ทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาใช้เครื่องทุ่นแรงกันนะครับ ใช้บล็อกลมครับ เดี๋ยวเราจะขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ นี่ใช้เบอร์สิบเจ็ดครับอันนี้ท่าขันนี่ผมคิดเองนะครับ ใช้เท้าที่ล้อหลังไว้นะครับ แล้วก็ยิงไม่ออกครับท่านผู้ชมไม่ออกครับท่านผู้ชม สงสัยเราต้องเปลี่ยนขนาดบล็อกลมใหม่ครับ น่าจะเล็กเกินไปครับตัวนี้เลยครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ออกก็บรรลัยแล้วครับ สภาพก็ยัง ยังดีอยู่ครับ สภาพดีครับ การสึกหรอน้อยมากครับ ตรงนี้น่าจะมีปัญหานะครับ
นี่ก็คือชุดคลัตช์นะครับ ที่มันมีปัญหาที่เราจะซ่อมกันวันนี้ครับ ก็คือเราจะใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดตรงหน้าผ้าคลัตช์นะครับ ที่มันเป็นรอยไหม้ออกนะครับ คาดว่ามันน่าจะเกิดจากความร้อนครับ ในช่วงจังหวะที่มันยังไม่เกาะกันสนิทนะครับ ความร้อนจากชามเหล็กนะครับ ก็จะส่งผลให้หน้าคลัตช์ไหม้ครับ ก็จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ด้วยการขัดหน้าไปก่อน ก็คงจะใช้ได้สักระยะหนึ่งนั่นแหละ วันนี้ก็ตรวจสอบเม็ดตุ้มน้ำหนักแรงเหวี่ยงนะครับ ว่ายังใช้ได้ ปกติอยู่หรือเปล่า ยังกลมอยู่ไหม อะไรประมาณนั้นครับ ตรงนี้ผมก็จะใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดทำความสะอาดนะครับ ในส่วนของผ้าคลัตช์ก็ใช้กระดาษทรายทำความสะอาดเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขัดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมที่จะประกอบครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำความสะอาดผ้าคลัตช์แล้วก็ชามคลัตช์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อแก้อาการที่ออกตัวแล้วมีเสียงดังคลืดคลืดคลืดนะครับ ก็ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่ใช้รุ่นนี้นะครับ รถมีปัญหาก็สามารถสอบถามได้ อยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ